กราบสวัสดีวันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่ในเกม Way of the Kilen หรือวิถีแห่งคีเลนแล้วกันหรือเรียกกันง่ายๆว่ากิเลนพยอง มาเดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่า วันนี้มีคน request มาว่าให้ไหลนอกยาวๆหน่อยจัดไป ลงไปเปิดหัวไม้ต่ำๆแล้วกันเปิดหัวไม้สี่ ไหลยาวๆไปเลยไหลยาวๆคิเรน ยังไงยังหนืดๆอยู่ เปิดโบแล้วยังไง แล้วรันมาช็อตนี้สวยแล้วไหลเจอีกหนึ่งที แล้วไหลประกาศมาอีกหนึ่งช็อตแล้วเปลี่ยนเป็นวายเชื่อมช็อตนี้โอ้โห แล้วไหลเจอีกหนึ่งช็อตแล้วเปลี่ยนเป็นวายหนึ่งทีวายเชื่อม10อีกโอ้โห แล้วไหลมาช็อตนี้สวย โอ้โหกิเรนพยองของจริงแล้วช็อตนี้ลั่นมาเท่าไหร่เอ่ยมับเขาให้ super mega รั่นมาสวยๆเหมือนน้ำหมวยข้างบ้านเลยช็อตนี้โอ้โหสวยจัด โอ้เอาเรื่องว่ะมาขยับไปไม้สี่ไม้หกเลยดีกว่า ไหลยาวๆไม้หกเลยแล้วกัน แล้วยังหนืดๆอยู่โอ้โหแล้วยังไงไหลเจมาหนึ่งทีแล้วไหล10อีกหนึ่งช็อตแล้วเปลี่ยนเป็นวายแถวสองวายเชื่อมอีกหนึ่งทีแล้ววางไปรอสองแถวรั่นมาขึ้นกระดานโอ้โห แล้ววายยังเชื่อมอยู่ แล้วไหลมาสวยๆเลย แล้วไหวยังเชื่อม10อีกหนึ่งทีโอ้ย เอาเรื่องเอาราวจะจัดเลยว่ะเฮ้ยก้อนโตรั่นทุ่งเลยช็อตนี้ สวยจัดผมบอกเลย แล้วยังไงไหล JK มาหนึ่งทีแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งช็อต แล้วเปลี่ยนเป็นหวายเชื่อมช็อตนี้โอ้ยแล้วสเกตติ้วมารอ3ตัวยังไง จะไหลเข้าฟรีหรือเปล่าแล้วหูสเกตติ้วลงมาแถว2นี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ โอ้ย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับโอ้สวยจัด เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย โอ้แล้วมาแค่8ไม้8หมุนเอง มายังหนืดๆอยู่เดี๋ยวรอดูเลยว่าไหลนอกเข้าฟรีไม้6จะมาหรือเปล่าแล้วไหลเหรียญมาช็อตนี้แล้วไหล10มาอีกหนึ่งทีอุ้ยมาแล้วขอยแรงอีก แล้ว ไหลคิวชิวมาช็อตนี้สวย แล้วไหล10อีกหนึ่งทีอู้มาแล้วขอยแรงอีก โอ้ย แล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน ถ้าได้มาฟรีอย่างนี้ทุกหมุนก็นูหนาไหลยันเช้าผมบอกเลย เล่นยันฝาส่างแล้วยังไง โอ้ย เนี่ยแล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุนโอ้โห นู่นน่ะไหลยันพรุ่งนี้เช้าอ่ะผมบอกเลย ไหลไปเรื่อยอ่ะ ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าผมบอกเลยแล้วยังไง โอ้ย สองหมุนคูณ11เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห เกลือจัดเลยว่ะ ไม่ไหวอ่ะ อย่างเกลือผมบอกเลยแล้วยังไงไหลหก ไม่ใช่ไหลหกแล้วยังไง ไหลนอกไม้หกเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วไหลสิบอีกหนึ่งที แล้วหน้าเจอีกหนึ่งช็อตสวยแล้วเป็นวายเชื่อมช็อตนี้ โอ้โหแล้วยังไงจะไหลเข้าฟรีอีกแล้วเหรอ มารอให้อยากแล้วก็จากไปหรือเปล่าจ๊ะโอ้โห มับเข้าให้ ก้อนโตไหลสวยผมบอกเลยแล้วมับมับมับเข้าให้ มาขยับไปไม้แปดเลยดีกว่าโอ้ย ปิดโบหน่อยแล้วกัน โอ้เปิดโบไหลรัวเกินไม่ไหว เปิดโบมันไหลรัวเกิน แล้วยังไงนาเครันมาช็อตนี้สวย แล้วไหลเอมาหนึ่งช็อตอุ้ยแล้วเปลี่ยนเป็นวาย แล้ววายเชื่อมถุงทองช็อตนี้โอ้โห แล้วถุงทองยังไหลอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นวายแถวสองยังไงมาพออีกหนึ่งทีหูสวย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย กิเลนพยองของจริงแล้วช็อตนี้ลั่นมาเท่าไหร่เอ่ยมับเข้าให้ super mega ลั่นมาสวยๆเหมือนน้ำหมวยข้างบ้านสุดจะจัดเลยช็อตนี้ หวานเจี๊ยบ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย ยังไงแล้วยังหนืดๆอยู่ เหลือหมุนสุดท้าย โอ้โหมา ขยับไปไม้10เลยดีกว่าโอ้ย ไม้8เมื่อกี้ทำอย่างถึงผมบอกเลยเปิดโบหน่อยแล้วกัน แล้วนาเจรันมาช็อตนี้สวยแล้วไหลเจอีกหนึ่งที แล้วไหล10กับประกาศยังไงแล้ววายเชื่อมช็อตนี้สวย แล้วไหลประกาศอีกหนึ่งที แล้วสเกตติ้วมาล้อ3ตัวหืยยังไง จะไหลนอกเข้าฟรีหรือเปล่าแล้วยังไงไหวยังเชื่อมอยู่หูย รุ้นจนตัวเก่งหมดแล้วยังไงแล้วหูยสเกตติ้วยังไม่มาแล้วเป็นวายแถว2ยังไง อุ้ยแล้วสเกตติ้วมาแถว1โอ้สวยจัด เอาเรื่องมาแล้วหูไหลนอกเข้าฟรีไม้10โอ้สุดจะจัดบอกเลยช็อตนี้เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย มาแล้วขอแรงอีกแล้ว12หมุนตึงๆโอ้โหหวานเจี๊ยบดิครับอย่างนี้ แล้วไหลเจมาช็อตนี้ โอ้ยังหนืดอยู่ แล้วหวายเชื่อมช็อตนี้ลั่นมาอีกหนึ่งที แล้วไหลมาถูกทองมาไพ่หนึ่งช็อตสวย โอ้โห ยังเหนื่อยอยู่แล้วผักกาดรันมาช็อตนี้โอ้ยมาแล้วขอยแรงอีก โอ้นิ่งกิบเลยว่ะเฮ้ย แล้วไหลเจมาอีกหนึ่งทีสวย โอ้โห ยังเหนื่อยๆอยู่อะเฮ้ย ยังไงนิ่งกิบเลย โอ้เหนื่อยจัดเลยว่ะ ยังไงนี่ โอ้โห ไหลเข้าฟรีไม่ค่อยอยากจะจ่ายแล้ววายเชื่อเมย์ดอกนี้สวย โอ้โห ยังเหนื่อยๆอยู่ ยังไงแล้วหูเหลืออีกหมุนเดียวคุณ13มาเถอะขอร้องแล้วอย่าให้ร้องขอโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับผมมาแล้วไหลไม้10ต่อเลยยังไงแล้วไหลคิวมาอีกหนึ่งทีสวย แล้วไหลเคอีกหนึ่งช็อต แล้วอุ้ยหวายมาตรงนี้ แล้วไหลหนึ่งทีสวยแล้วประกาศลั่นมาช็อตนี้สวย แล้วไหลเจหนึ่งทีแล้วเปลี่ยนเป็นวายหวายเชื่อมประกาศอีกหนึ่งทีโอ้โห เอาเรื่องเอาราวเฮ้ย แล้วมับเข้าให้ super mega รั่นทุ่งหัวบุ้งไฟแดงเลยโอ้สวยงามตามท้องเรื่องสุดจะจัดบอกเลย เอาเรื่องเอาราวว่ะเฮ้ยมาขยับไปไม้ยี่เลยดีกว่า ขยับไปไม้ยี่เลยดีกว่า อย่าวู่วามเดี๋ยววู่ว่าผมบอกไว้เลย แล้วไม้ยี่ลั่นมาช็อตนี้สวยแล้วไหลประกาศมาอีกหนึ่งที แล้วไหลมาอีกหนึ่งช็อต แล้วไหลเจมาช็อตนี้หูแล้วเปิดมาแถว3โอ้ย วายมาไม่ได้ใช้เสียดายจัดเลยวะเฮ้ย แล้วก้อนโตรั่นมาช็อตนี้เอาเรื่องวะเฮ้ย ยังไง ยังไงยังไงโอ้ย ลองไม้30เลยมา ถ้าไม้30ไม่มาเดี๋ยวลงไปไม้ต่ำๆเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยววู่วามเลยเดี๋ยววู่วามผมบอกเลยปิดโบหน่อยดีกว่า แล้วยังไงยังหนืดๆอยู่ แล้วโอ้โห เข็มปีเลยพี่จ๋า ยังไงแล้วโอ้โห แล้วโหนิ่งกิฟเลยวะ พอลงไปไม้10ดีกว่า ลงไปไล่ไม้ต่ำๆดีกว่าโห ไม่ไหวว่ะทุกคน ไม้สูงไม่เฟี้ยวเลย เปิดโบหน่อยแล้วกัน ปิดโบมันดูหนืดๆ แล้วอุ้ยลั่นมาช็อตนี้สวย แล้วไหล Q อีกหนึ่งทีแล้วเปลี่ยนเป็นวายสองแถวมาไพ่กับครึ่งกระดานโอ้โหแล้ววายเชื่อมอีกหนึ่งที มาแล้วเว้ยแล้วประกาศลั่นมาช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วมาไพ่อีกหนึ่งช็อต แล้วไหลประกาศอีกหนึ่งทีแล้วเป็นวาย โอ้โห มับเขาให้ super mega รั่นทุ่งผักบุ้งไฟแดงในช็อตนี้สวยจะจัด เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย ยังไงเหลืออีก2ไม้2หมุนโหมาเดี๋ยวร่ำรานไปที่ไม้10ดีกว่าฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อคอมเมนต์เข้ามาขอกงขอเกมกันได้ผมอ่านทุกเกมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ